ใส่มะละกอนะคะใส่มะละกอลงไปให้ฝรั่งน้อยยั่ว หอมบักหุ่งหน่วยน้อยบักหุ่งหน่วยกระติดกระติดเดียวโอ้ยเนาะค่ะหน่วยละ5 บาท10 บาทบ้านเฮาอยู่นี่200 300 บาทเอ้ยคักบ่หายากอยู่ค่ะ จัดแจงก่อน ถูกใจณลินละวันนี้ได้กินตำมะละกอแล้วเข้าครัวอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะวันนี้ถูกใจฝรั่งเลยค่ะส้มตำลาบหมูทำลาบหมูนะคะเพื่อนๆค่ะคั่วหมูค่ะ คือเนื้อหมูของเราเสียทีแม่บ้านลืมซื้อหัวหอมแดงมาเพื่อนๆค่ะ ได้แต่ผักชีเลื่อยแม่บ้านจะหั่นเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ต้นหอมเอาค่ะมะนาวและเครื่องปรุง สำหรับทำลาบ ลืมหอมแดง ไม่มีก็ไม่ต้องใส่พ่อบ้านบอกว่าจะออกไปซื้อบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาเท่าที่มีในบ้านครัวเรือนนี่แหละว่าซั่น คิดหยังมากมายเนาะอาหารถ้าเราทำปรุงเครื่องถึงมันก็แซ่บอยู่ดีนั่นแหละ หัวหอมขาด หัวหอมแค่มีใบนี่ก็หอมอร่อยแล้วค่ะใบผักชีเลื่อยนี่ค่ะหอมค่ะแม่บ้านคั่วหมูล้วนหมูมาได้พอดีค่ะปิดเตาเลยนะคะแล้วก็ปรุงรส ปิดเตาปรุงรสตามใจชอบด้วยค่ะเด้อชอบเผ็ดชอบหวานชอบเค็มก็ปรุงเอาค่ะ ตามใจคนกินตามใจคนทำนะคะแม่บ้านจะปรุงรสก่อนค่ะ ลาบไม่มี <laughs> หอมแดงใส่หอมต้นแทนเอาค่ะ ใส่หอมต้นแทนเอาใส่ข้าวคั่วลงไป กะเอาโดยสายตา ใส่พริกป่นลงไปกะเอาโดยสายตา พริกนี่เผ็ดมากนะคะคั่วเองเผ็ดมากค่ะ น้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่งแม่บ้านบ่ใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลเอาค่ะ น้ำตาลลงไปครึ่งช้อนชา บีบน้ำมะนาวลงไป ปรุงเอาตามใจคนกินนะคะ เนี่ย เฮ็ดลาบให้ฝรั่งกินไม่ต้องใส่พริกเยอะค่ะ ใส่หอมซอยลงไปนี่คือ ผักหอมเปหอมเลื่อย ปลาใส่น้ำปลาลงไป นี่พอ กะเอาโดยสายตาหอมแค่นี้ก็หอมแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ อาจสีอาจจะไม่จัดจ้าน เพราะว่าให้ฝรั่งน้อยและฝรั่งใหญ่กินนะคะเดี๋ยวไปตำส้มตำกันเลยจ้ะน้ำตาลปี๊บนะคะปรุงรสน้ำตาลปี๊บ มาเลยนะลิน แม่บ้านใส่อันไหนลงไปแล้วนะคะมะเขือเทศ น้ำปลาร้า ยั่วดาริ่งยั่วยั่ว ยั่ว ยั่วเดี๋ยวแม่บ้าน ใส่น้ำมะนาวค่ะ ยั่วยั่วลูกยั่ว ใส่มะละกอนะคะใส่มะละกอลงไปให้ฝรั่งน้อยยั่ว หัดตำลูก แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะใส่น้ำปลาลงไป โอ้ยเปิดยากเลยขอยืมแป๊บ โอเคยั่วลูกยั่ว ลิ้นยั่ว หน้าตาส้มตำโอ้ย นั่นน่ะ หอมมากเลยค่ะหอมมากเลย ดูหน้าตาส้มตำ ลาบ น่ะ หอมลูกหอมชิมลูกชิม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 ดู ชิมดูชิมดู แซ่บ โอเคนะลิ้นว่าแซ่บแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะดูหน้าตาเดี๋ยวขวดลงจานค่ะ ตาส้มตำ <laughs> ลาบหมูเดี๋ยวแม่บ้านขอตัวหาผักหาหยังมาเสิร์ฟอาหารเย็นก่อนค่ะสำหรับเนี่ยค่ะส้มตำอาหารเย็นนี่ลาบหมูกับส้มตำนี่ล่ะเดี๋ยวแม่บ้านไปหาผักในตู้เย็นก่อนค่ะ เล่นลมค่ะ คู่บ่าวสาวออกมาจีบกันนะคะนะ บ่าวสาวออกมาจีบกันยามค่ำคืน โอ้ยมาเต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเยอะมากเพราะว่าอากาศดีค่ะ อากาศดีพวกแมลงพวกเนี่ยก็ออกมา คล้ายๆกับคนนะคะดูค่ะเพื่อนๆค่ะพออากาศดี ตัวมอสก็ออกมาค่ะ ตัวมอสก็ออกมาโต้ลมเล่นลมเต็มอยู่ค่ะนอกบ้านนะคะ ทุกจุดทุกมุมนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ ทุกจุดทุกมุม มาทางนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะดู สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันที่ฝนตกดินตอนเช้าๆหมอกหนามากค่ะปะพาน้องหมาออกไปเดินดูหมอกฟังเสียงนกร้องสักพัก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกลิน กาแฟ ร้อนร้อน เข้ากันดีบ่ กับบรรยากาศที่หนาวเย็นกิน coffee หรือกินครีมเนาะนี่เนาะ coffee หรือครีมเนาะนี่เนาะ ครึ่งต่อครึ่งเลยโอ้ยมาให้อ้วนได้ยังไงเนี่ย คักบ่ โอ้ยชอบธรรมชาติช่วงนี้มากเลยค่ะ ปลายฤดูหนาวค่ะ นี่คือปลายฤดูหนาวนะคะ จะเข้าสปริงแล้วค่ะ สปริงวันพฤหัสจะถึงนี้ค่ะ เสียงนกร้อง โอ้ยชอบ โอ้ยธรรมชาติ ได้อยู่กับธรรมชาติชนบทนี่คือสุดยอดของชีวิตเลยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ
นานๆทีแก้วคงบ่เป็นหยังอ้วนก็อ้วนไปอ้วนแล้วเฮ็ดจั่งใดได้ ขี้คร้านออกกำลังกายมาอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว วันนี้คิดอยากกินกาแฟใส่ครีม บรรยากาศนอกบ้านฝนตกริน โอ้ยฝนตกริน น้องมากุกกี้ นอนดูสายฝนแม่บ้านทำความสะอาดบ้านวันนี้ซักพงซักผ้าในวันที่ฝนตก <laughs> ชื่นใจจังเลย ชื่นใจ กาแฟมาค่ะ กับแม่ปางชีวิตไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ธรรมดาตรงไหน ไม่ธรรมดาตรงไหน บอกให้ก็ได้ค่ะ ไม่ธรรมดาตรงไหน ไม่ธรรมดาตรงที่ได้อยู่กับธรรมชาติ ดูตรงหน้าต่างนะคะ ตื่นเช้ามา ถ้าวันไหนอากาศดีๆ ก็ได้ไปนั่งจิบกาแฟฟังเสียงนกร้อง เย็นๆมาออกไปหน้าบ้านก็ได้ชมตะวันตกดิน ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ พูดเล่นค่ะขำๆบางครั้งแม่ปางกะ อยากขำๆนิดๆหน่อยๆพาเพื่อนๆหายคงหายเครียดนะคะ <laughs> นารินมาอยู่บ้านไปโรงเรียนแล้วก็ชีวิตก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิตที่ไม่ธรรมดา โอ้ยเนาะอย่าถือสาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ลงไปออกกำลังกายก่อนค่ะจิบกาแฟแล้วก็จะไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายแล้วก็จะขึ้นไปรีดผ้าซักผ้านี่แหละค่ะ ชีวิตไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆ หาได้ที่ไหน เนาะ
ฝนตกหยุดแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสียงนกเสียงเขียดร้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เขามา support และให้กำลังใจแม่ปาง and น้องณลินตลอดทุกๆคลิปที่ลงไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดูบรรยากาศดีขึ้นทุกๆๆวันแล้วนะคะพฤหัสนี่ก็สปริงแล้ว สปริงเข้ามาแล้วโอ้ย เสียงเขียดเริ่มร้องแล้วค่ะ เขียดอีหมูเยอะมากนะคะ แถวนี้ค่ะ เขียดอีหมูเยอะมากค่ะ
ป้าจะจับมาตากแห้งปิ้งซะหน่อย
คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระแต่ก็อยากมาค่ะ อยากมาทักทายเพื่อนๆค่ะ มามากุกกี้มา ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้าน เข้าบ้าน ไปแล้ว <laughs> ไม่มีสาระแต่อยากมาทักทายเนาะกุกกี้เนาะ Come on กุกกี้ <laughs> เนาะกุกกี้เนาะ โอ้ย <laughs> อันน่ะเพิ่นแวกแหงเพิ่น ไอ้น่ะ อันน่ะ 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 โอ้ย ไปอีหลีแล้วค่ะ สาระก็ไม่มี